สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังปล้นดีๆ เรื่องหนึ่ง The Italian Job ปล้นซ้อนปล้นพลิกถนนล่า เมื่อเขาคือนักวางแผนการปล้นที่ฉลาดที่สุดในโลก ก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนเนี่ย เราก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเราก็จะเห็นสเตลล่าที่เพิ่งตื่นนอน ไม่นานเนี่ยก็มีคนโทรมา และนั่นก็คือจอห์นพ่อของเธอ จอห์นได้บอกว่าเขาได้ส่งของบางอย่างมาให้ กระทั่งจอห์นบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่เวนิส สเตลล่าได้ยินเนี่ยก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย เหมือนเธอจะรู้ว่าพ่อเนี่ยกำลังจะทำบางอย่าง ที่เธอไม่อยากจะให้ทำ เธอถามพ่อว่าพ่อคิดจะทำอะไร ไหนบอกว่าจะไม่ทำแล้วไง พ่อเนี่ยก็ตอบกลับว่าจบงานนี้เขาจะไม่ทำอีก พ่อให้สัญญา จอห์นบอกรักลูก สเตลล่าจะบอกรักพ่อกลับแต่ไม่ทันได้เอ่ย จอห์นเนี่ยก็ตัดสายไปซะก่อน จากนั้นจอห์นก็เดินมาหาชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็คือพระเอกของเรื่อง และเขามีชื่อว่าชาลี คนที่มีความคิดด้านการวางแผนอย่างรอบคอบ และอัจฉริยะ หลังจากที่พวกเขาพูดคุยเรื่องการปล้นทองในครั้งนี้เสร็จ ทั้งสองก็ถามไถ่กันว่าเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่า พวกเขาเดินไปคุยไป ระหว่างนั้นจอห์นเนี่ยก็ยื่นบุหรี่ให้ และบอกว่าเพื่อความสำเร็จของเรา หวังว่าเราจะทำได้นะ จอห์นถามว่ายังไม่ได้ข่าวจากคนเก็บขยะอีกเหรอ พระเอกก็บอกว่ายัง ถ้าเขาไม่มาก็ต้องล้มเลิกแผน แล้วเราก็จะกลับบ้านมือเปล่า จอห์นบอกว่าตลกดีนะ เขาชอบที่พระเอกเอาความกังวล และความเซ็งของเขาไปหมด จอห์นกลับรู้สึกเฉยๆ พระเอกตอบกลับว่าเขาดีใจที่จอห์นสนุก แต่อย่าลืมล่ะว่าตำรวจจะมาใน 7 นาที หมายความว่าจอห์นนั้นมีเวลาไม่มาก อีกฝ่ายก็ถามไหนบอกว่า 10 นาทีล่ะ พระเอกตอบว่าเขาไม่เคยพูดแบบนั้น ทั้งสองหยอกล้อกันเล็กน้อย พระเอกเนี่ยนับถือจอห์นเหมือนกับพ่อคนหนึ่ง ตัดมาที่ชายสองคน ซึ่งเขาก็คือร็อบและเลฟที่กำลังเตรียมลงมือตามแผนตามที่พระเอกวางเอาไว้ร็อบเนี่ยก็บอกว่าเร็วเข้าไปได้แล้ว ซึ่งเลฟกำลังอ่านหนังสืออยู่ร็อบพูดขึ้นว่าหนังสือนี้ไม่เหมาะกับนายเลยว่ะเพื่อน จะไปได้หรือยัง มาเร็วทำตัวมีประโยชน์หน่อย เรามีเวลาน้อยนะ ทั้งสองขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปหาพวกจอนพวกเขาเนี่ยกำลังจะปล้นทองกันครับ ตัดฉากมาภายในบ้านเป้าหมายที่พวกเขาเนี่ยจะปล้น และนี่คือสตีฟหนึ่งในแก๊งพระเอก เขากำลังไขน็อตประตู ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำสำเร็จได้ไม่ยากนัก และกำลังจะเข้าไปในบ้าน เวลาเดียวกันจอห์นและพระเอกที่กำลังรอใครบางคนอยู่ ซึ่งนั่นก็คือพวกร็อบและก็เลฟที่กำลังนั่งเรือมารับพวกเขาครับ หลังจากขึ้นเรือ พวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับชายเสื้อเขียวคนหนึ่ง และเขาก็คือไลน์หนุ่มคอมพิวเตอร์ที่เจาะข้อมูลได้ทุกระบบไลน์เนี่ยยื่นวิทยุสื่อสารให้กับพระเอก จากนั้นชาลีก็ติดต่อไปหาสตีฟว่าข้างในบ้านเป็นยังไงบ้าง สตีฟรายงานว่าคนในบ้านเอาเรือไปทำงานเวลา 8:15 น.ตอนนี้ถังขยะยังว่าง ออกไปส่งลูกสาวเวลา 8:30 อีก 45 นาที เราก็ลุยบ้านนี้ได้เลย จอห์นถามสตีฟว่าแล้วตอนนี้คนเก็บขยะมาหรือยัง สตีฟบอกว่าพวกเขามาแน่ คุณไว้ใจพวกนี้ได้นะ แต่จอห์นกลับย้อนว่าเขาบอกสตีฟกี่ครั้งแล้ว เขาไว้ใจทุกคนยกเว้นด้านมืดของพวกเขา จากนั้นพวกพระเอกเนี่ยก็นั่งเรือมุ่งหน้าไปยังบ้านเป้าหมาย ซึ่งที่นั่นก็มีสตีฟที่อยู่ชั้น 2 สตีฟถามว่าบอกมาจะให้ทาดินระเบิดตรงไหน จอห์นถามกลับว่าคนของนายยังไม่มาอีกเหรอ สตีฟตอบว่าเขามาแน่ จอห์นพูดขึ้นว่าเราควรจะยกเลิกภารกิจนี้ไปก่อน ถ้าคนของนายยังไม่มา แต่ว่าสตีฟก็ตอบกลับว่าขอโทษนะจอห์นแต่ผมคิดว่าชาลีคือคนต้องตัดสินใจ จอห์นหันไปหาพระเอก ซึ่งอีกฝ่ายก็นิ่งและถามจอห์นกลับว่าลุยต่อดีไหมคุณว่าไงล่ะ จอห์นเนี่ยตอบกลับทันทีว่าก็แล้วแต่แกไอ้หนู สุดท้ายพระเอกตัดสินใจลุยต่อ ทุกคนเนี่ยก็แยกกันทำหน้าที่ไลน์บอกสตีฟทาดินปืนบนเพดานด้านบน ซึ่งตรงนั้นก็ตรงกับที่ตั้งตู้เซฟ ในระหว่างนั้นไลน์ก็บอกเลฟทาดินระเบิดชั้นล่าง ให้ตรงกับชั้นบนที่สตีฟทาไว้ และทั้งสองคนก็ติดตั้งระเบิดไว้บริเวณที่ทาดินปืน หลังจากเสียงระเบิดดังขึ้น ตู้เซฟเนี่ยก็ร่วงลงมา ตกบนเรือพระเอก จากนั้นพวกร็อบเนี่ยก็ได้ขี่เรือออกมาพร้อมกับตู้เซฟทำให้พวกกาดเห็นเข้า พวกเขาก็รีบตามไปทันที แต่นั่นเป็นเพียงแผนของพระเอกเท่านั้นครับ เพราะว่าตู้เซฟจริงๆเนี่ยมันตกลงไปใต้น้ำ จอห์นและพระเอกก็กำลังทำการไขรหัสตู้เซฟนั้น พวกเขามีเวลา 7 นาที ก่อนที่ตำรวจจะมาถึง เวลาเดียวกันร็อบและไลน์ก็กำลังถ่วงเวลา และก็ติดต่อพวกจอห์นครับว่าพวกตำรวจเนี่ยกำลังไปหาพวกนาย ไม่นานนักจอห์นก็ไขรหัสตู้เซฟสำเร็จ และในนั้นก็เต็มไปด้วยทอง พวกเขาเนี่ยรีบขนทองออกจากเซฟเพราะว่าเหลือเวลาไม่มากแล้ว ตอนนั้นตำรวจได้เดินทางมาถึงบ้านหลังนี้ทว่าพวกพระเอกก็สามารถขนทองและหนีออกมาได้สำเร็จ หลังจากที่พวกเขาได้ทองมาแล้ว ก็หนีมาบนภูเขาหิมะ เพื่อจะแบ่งทองกันและฉลองกับความสำเร็จ จอห์นกล่าวว่าดื่มให้กับพระเอก เราขโมยทองมา 35 ล้านเหรียญโดยที่ไม่แตะปืนเลย เพราะแผนของเขาแท้ๆ ซึ่งไม่มีใครทำแบบนี้ได้แล้ว โดยพวกเขาเนี่ยก็ได้เตรียมแบ่งทองกันเพื่อออกไปใช้ชีวิต แต่ละคนก็เล่าถึงความฝัน ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องการแตกต่างกันไป อยากซื้อบ้านซื้อรถและสาวสวยๆสักคนเพื่อใช้ชีวิตร่วมกัน จากนั้นพระเอกก็เดินไปหาจอห์น จอห์นกล่าวชมว่าน่าทึ่งมากๆ นายเห็นภาพที่จะเกิดขึ้นทุกอย่างมันน่าทึ่งจริงๆ จอห์นเสริมว่าบนโลกนี้มีโจรอยู่2แบบ พวกแรกขโมยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น และอีกพวกคือขโมยเพื่อสร้างบารมี อย่าเป็นแบบที่2นะ มันจะทำให้นายน่ะไม่เห็นสิ่งที่นายต้องการ พระเอกตอบว่าคุณเป็นพ่อที่ดี จอห์นบอกว่าการติดคุกไม่ใช่พ่อที่ดีหรอก ฉันติดคุกตลอดครึ่งชีวิต อย่าให้ชีวิตนายสูญเปล่าแบบฉัน หาใครสักคนที่จะใช้ชีวิตด้วย และกอดเขาไว้นานๆล่ะ หลังจากที่คุยกันเสร็จ สตีฟเนี่ยก็ตะโกนบอกว่าไปกันเถอะ ผมหนาวจะแย่แล้ว แต่ระหว่างเดินทางกลับนั้นเนี่ยก็ได้เกิดเรื่องขึ้นครับ มีรถ2คันขับมาดักหน้าแท้จริงแล้วในแก๊งพระเอกเนี่ยมีคนทรยศ ซึ่งคนคนนั้นก็คือสตีฟ มันวางแผนเพื่อจะปล้นทองไปใช้คนเดียว สตีฟจ่อปืนที่หัวร็อบบอกว่าให้อยู่นิ่งๆ จอห์นที่คิดจะออกไปเนี่ยก็โดนสตีฟดักไว้ และมันก็ยิงจอห์นไปหลายนัด ร็อบที่เห็นแบบนั้นเขาจึงตัดสินใจขับรถหนี แต่ก็มีรถอีกคันเนี่ยมาขวางหน้าทำให้รถเสียหลักและพลัดตกลงน้ำที่มีแต่น้ำแข็งอีกด้วย สตีฟที่เห็นแบบนั้นก็ได้กระหน่ำยิงทันที จนพวกพระเอกจมน้ำลงไป สตีฟรัวปืนต่ออีกชุด ก่อนที่จะหยุดรอว่าจะมีคนโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำไหม เพื่อให้แน่ใจว่าฆ่าได้สำเร็จ และไม่นานนักศพจอห์นเนี่ยก็ลอยขึ้นมา สตีฟยิ้ม และก็รีบนำทองหนีไป ซึ่งพวกพระเอกเนี่ยเขายังไม่ตายครับ พวกเขาใช้ถังออกซิเจนช่วย และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้แค้น จากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้ขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับศพของจอห์นเขานั่งร้องไห้และเสียใจมาก เมื่อได้รู้ว่าจอห์นได้เสียชีวิตไปแล้ว1 ปีต่อมาที่ฟิลาเดลเฟีย หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเจาะตู้เซฟ และเธอก็คือสเตลล่าลูกสาวของจอห์นนั่นเอง และฝีมือในการปลดตู้เซฟของเธอก็เร็วพอๆกับจอห์นครับ หรืออาจจะเร็วมากกว่าด้วยซ้ำแต่สเตลล่าเนี่ยไม่ได้ฝึกเพื่อไปปล้น หรือว่าเป็นโจรแต่ว่าเธอทำงานให้กับตำรวจ และก็รับจ้างปลดตู้เซฟ หลังจากทำงานเสร็จสเตลล่าก็ขับรถไปยังที่ทำงานของเธอ ซึ่งตอนนั้นพระเอกก็มารอพบอยู่แล้ว เมื่อได้เจอกัน พระเอกก็ได้พูดถึงสตีฟที่ฆ่าพ่อของสเตลล่าว่าเจอเขาแล้วสตีฟอยู่ที่ลอสแอนเจลิส สเตลล่าถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นสตีฟ พระเอกตอบว่าสตีฟเปลี่ยนนามสกุลเป็นเฟอร์เซลี่ พระเอกยื่นรูปสตีฟให้อีกฝ่ายดู สเตลล่าบอกว่าแล้วยังไง พระเอกตอบทันที ว่าตอนนี้เขาขาดคนเจาะตู้เซฟ เลยต้องการสเตลล่ามาร่วมทีม แต่เธอกลับปฏิเสธเขาไปครับ แต่ทว่าพอสเตลล่ากลับมาถึงบ้าน แล้วมองไปที่รูปของจอห์นเธอก็เปลี่ยนใจและโทรหาพระเอกว่าเธอเอาด้วย เธออยากจะเห็นหน้าคนที่ฆ่าพ่อของเธอ ว่ามันจะช็อกขนาดไหนถ้าทองมันหายไป แต่ร็อบเนี่ยกลับคิดว่าสเตลล่าอ่อนหัดเกินไปครับ และเธออ่อนไหว แต่พระเอกก็พูดให้ร็อบวางใจ ว่าเธอทำได้แน่ มีใจและมีไฟน่ะ เช้าวันใหม่ สเตลล่าอยู่กับพระเอกเพื่อรอเจอสมาชิกของทีม ทั้งสองพูดคุยเรื่องที่จะปล้นทอง จากนั้นพระเอกก็แนะนำสมาชิกในทีมว่ามีความสามารถอะไรกันบ้าง เริ่มที่คนแรกที่กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์สีเหลืองมา เขาคือไลน์หนุ่มคอมพิวเตอร์ที่เจาะข้อมูลได้ทุกระบบ คนที่2เลฟจอมทำลายล้าง เขามีความรู้ความสามารถในการผลิตระเบิด คนที่3ร็อบสุดหล่อยอดนักซิ่ง เขาขับรถหนีตำรวจ LA ได้นานที่สุด และคนสุดท้ายก็คือเขาเองพระเอกของเราสเตลล่าได้ถามขึ้นว่าแล้วคุณล่ะมีความสามารถอะไร พระเอกก็เล่าว่าเขาเป็นโจรตั้งแต่ฟันพึ่งขึ้น เขามีความสามารถในการวางแผนที่เป็นเลิศ เมื่อสมาชิกทุกคนมาถึง พระเอกก็แนะนำให้สองฝ่ายได้รู้จักกัน พวกเขาแจกโทรศัพท์และบัตรประจำตัวก่อนที่จะแยกย้ายกันไป คืนวันนั้นพระเอกก็ได้วางแผนแรกคือการหาทางเข้าไปในบ้านของสตีฟและถ่ายภาพภายในบ้านมาให้ได้ และคอยดูความเคลื่อนไหว ซึ่งไลน์เนี่ยก็รับหน้าที่นี้ โดยไลน์ได้แฮ็กเข้าสู่ระบบขององค์การของโทรศัพท์ และก็ดักฟังสัญญาณโทรศัพท์ของสตีฟจะเป็นการดักฟังที่ถูกต้องตามกฎหมาย และเราจะได้ยินหมดทุกอย่าง ไม่นานสเตลล่าก็มาถึง ซึ่งเธอมา late นิดหน่อย พระเอกถามทันทีว่าในการเจาะตู้เซฟใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ สเตลล่าบอกว่าสัก 5 นาทีได้ ร็อบเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่อยากจะเชื่อ ขนาดพ่อของเธอ จอห์นยังใช้เวลาเกือบ 7 นาที ร็อบยังบอกให้เธอเนี่ยเตรียมใจไว้ดีๆ เพราะว่างานนี้มันหินนะ แต่สเตลล่าก็ตอบกลับไปว่าขอบคุณที่เป็นห่วง แต่ว่าฉันทำได้แน่ ส่วนเส้นทางในการขนทองหนีเนี่ยร็อบก็รับงานนี้ไปครับเขาลงทุนไปจับเวลาบนถนนที่จะใช้หนีแต่ระหว่างทดสอบรถมันก็ติดซะเหลือเกินทำให้ไม่น่าทันที่จะหลบหนีและพวกเขาเนี่ยก็น่าจะโดนตำรวจจับไปซะก่อนส่วนพระเอกเลฟและไลน์ทั้ง3คนเนี่ยได้ไปสอดส่องความเคลื่อนไหวที่บ้านสตีฟเพื่อหาทางเข้าไปข้างในซึ่งบ้านสตีฟก็มีรั้วที่มีระบบเตือนภัยซึ่งยากต่อการเข้าไปมากจากนั้นไลน์ก็ได้ pan กล้องไปเห็นสตีฟที่กำลังนำทองไปขายแต่พระเอกก็บอกทุกคนว่าอย่าไปสนใจเลยทำงานของเราไปเถอะพระเอกเมื่อเห็นสตีฟเนี่ยเขาก็ไม่สบอารมณ์เล็กๆที่สตีฟฆ่าจอห์นซึ่งเปรียบเหมือนพ่อของเขาเหมือนกัน หลังจากนั้นสมาชิกทุกคนเนี่ยก็ได้มาประชุมวางแผนกันใหม่ซึ่งร็อบบอกว่ารถมันติดมากใช้เวลา32นาทีมากสุด50นาทีซึ่งมันไม่ทันแน่ๆแต่ถ้ารถไฟเขียวตลอดทางเราก็น่าจะหนีได้ใน14นาทีซึ่งหน้าที่นี้ก็ตกเป็นของไลน์เพื่อที่จะแฮกระบบจราจรให้ไฟเขียวตลอดการปล้นครั้งนี้ตัดฉากมาที่สตีฟเขาได้นำทองมาขายให้กับพ่อค้าคนกลางคนหนึ่งแต่เหมือนทั้งสองคนเนี่ยจะมีปัญหากันเพราะว่าพ่อค้าคนกลางคนนี้เขาซื้อทองไปแค่2แท่งเท่านั้นซึ่งเงินไม่พอใช้สำหรับสตีฟด้านพระเอกและไลน์ที่กำลังดูความเคลื่อนไหวของสตีฟว่าในแต่ละวันเนี่ยมันทำอะไรบ้างแต่ก็พบว่าสตีฟเนี่ยมันนั่งดูทีวีอยู่ซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกเนี่ยนึกแผนออกเขาเลยมาหาสเตลล่าในห้องซึ่งเธอก็กำลังฝึกปลดตู้เซฟอยู่โดยพระเอกเข้ามาในห้องเธอโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวพระเอกจับไปที่ไหล่เธอเลยทำให้เธอตกใจและบ่นเขาไปแบบเขินอายซึ่งพระเอกมาที่ห้องสเตลล่าเพื่อที่จะบอกแผนกับเธอโดยพวกเขาเนี่ยจะจัดการสายเคเบิลของสตีฟเพื่อจะส่งช่างเข้าไปซ่อมได้แต่ปัญหาอยู่ที่สตีฟมันคิดว่าพวกเขาทุกคนตายแล้วหน้าที่นี้จึงมีเพียงสเตลล่าคนเดียวเท่านั้นที่จะทำได้ซึ่งอีกฝ่ายก็รู้ทันทีเธอตกลงทำก่อนลงไปพระเอกก็ได้ชวนสเตลล่าว่าไปหาอะไรดื่มกันก่อนไหมซึ่งสเตลล่าเนี่ยก็ได้ปฏิเสธเพราะว่าเธอต้องเก็บของในห้องก่อนไว้คราวหน้าละกันพระเอกยิ้มไม่ได้รู้สึก fail อะไรตัดฉากมาที่ร็อบและไลน์ที่มาสอดส่องบริษัทเคเบิลโดยพวกเขามีแผนที่จะต้องนำรถและเสื้อไปให้สเตลล่าเพื่อใช้ปลอมตัวเข้าไปในบ้านสตีฟร็อบเนี่ยเป็นคนอาสาที่จะเป็นคนจัดการเองโดยเขาเข้าไปตีสนิทโดยใช้เสน่ห์อันล้นทะลักเธอคนนั้นเนี่ยก็ชอบเขาทันทีทั้งสองมาต่อกันที่ห้องพอรุ่งเช้าร็อบก็ทำการขโมยเสื้อและปั๊มกุญแจรถมาได้สำเร็จหลังจากนั้นสเตลล่าเนี่ยก็ได้ปลอมตัวเป็นพนักงานสาวเคเบิลคนนั้นและเข้าไปขโมยรถของบริษัทออกมาจากนั้นก็ให้เลฟไปตัดสายเคเบิลบ้านของสตีฟและพอสตีฟเปิดทีวีดูซึ่งมันก็ขึ้นจอไลน์เปิดเครื่องต่อมาก็เหมือนเดิมสตีฟจึงโทรหายามสั่งให้ยามโทรหาช่างซ่อมให้หน่อยเวลาเดียวกันครับพระเอกที่ดักฟังอยู่เขาก็โทรหายามคนนั้นบอกว่านี่จากบริษัทเคเบิลพวกเขากำลังจะส่งช่างเทคนิคเข้าไปอีกสักชั่วโมงน่าจะถึงซึ่งยามเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรบอกให้เข้ามาเลยยิ่งเร็วยิ่งดีพระเอกก็ได้ติดเข็มขัดให้กับสเตลล่าซึ่งมีกล้องซ่อนอยู่ในนั้น สเตลล่าเมื่อมาถึงบ้านสตีฟแล้วก็ทำเนียนเดินสำรวจรอบบ้านจนสเตลล่าเนี่ยไปเจอห้องหนึ่งซึ่งก็เป็นห้องที่เก็บตู้เซฟกล้องที่ซ่อนอยู่ในเข็มกลัดก็ส่งสัญญาณภาพไปยังพระเอกพอเขารู้ตำแหน่งของตู้เซฟจากนั้นเลฟที่อยู่ข้างนอกก็ต่อสัญญาณทีวีก็กลับมาเป็นปกติเสมือนว่าสเตลล่าซ่อมได้สำเร็จทว่าก่อนกลับเนี่ยสเตลล่าก็ดันสวยเกินไปจนไปเตะตาสตีฟเขาเลยชวนเธอไปดินเนอร์สเตลล่ากำลังจะปฏิเสธแต่เธอก็คิดแผนได้ก็เลยตอบตกลงไปซึ่งคืนที่นัดไปดินเนอร์เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่พวกพระเอกจะลงมือปล้นครับหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เริ่มซ้อมแผนการปล้นโดยที่มีลายสร้างแบบจำลองบ้านสตีฟขึ้นและให้สเตลล่าเป็นคนทดสอบขนทองออกมาซึ่งก็พบว่ามันมีถนนที่แคบมากๆและยังขับผ่านยากมากอีกด้วยทั้งขับขึ้นและลงบันไดซึ่งในการซ้อมสเตลล่าก็ทำออกมาได้ดีเธอขับเซียนเหมือนกับนักแข่งเลยทีเดียวแต่ปัญหาก็คือรถเพียงคันเดียวไม่สามารถขนทองไปได้หมดรอบนักซิ่งของเราจึงไปหาคนมาช่วยออกแบบรถและเขามีชื่อว่าเรนจ์ส่วนไลน์ที่เป็นแฮกเกอร์ก็ทำการแฮกไฟจราจรได้ทำให้ตอนนี้พวกเขาสามารถคุมไฟจราจรสามารถทำให้เขียวหรือแดงได้ทุกแยกในเมืองแล้วเพื่อให้ง่ายต่อการปล้นส่วนเลฟเขาก็ได้ทำการผลิตระเบิดเพื่อใช้ในภารกิจครั้งนี้ด้านเวนส์เขาก็สามารถประกอบรถขึ้นมาใหม่โดยการทำให้รถคันนั้นมีน้ำหนักเบาและสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นแถมรถยังเร็วและแรงกว่าเดิมมากอีกด้วยจากนั้นพวกเขาก็ทำการลองขับรถซึ่งปรากฏว่ามันเร็วและแรงกว่าเดิมมากจริงๆครับตัดฉากมาที่สตีฟที่มาหาพ่อค้าคนกลางซึ่งพวกพ่อค้าเนี่ยก็เริ่มสงสัยในตัวทองและพูดขึ้นมาว่าทองเนี่ยมันเหมือนกับทองที่ถูกปล้นมาจากเวนิสเลยสตีฟได้ยินแบบนั้นก็ขึ้นและไม่พอใจที่พ่อค้าคนนี้รู้เรื่องทองมากเกินไปสตีฟก็จัดการยิงฆ่าอีกฝ่ายแต่ระหว่างที่สตีฟมันจะหนีขณะนั้นก็มีชายคนหนึ่งกำลังจะเข้ามาสตีฟเห็นก็รีบเผ่นคนที่มาเขาชื่อว่ามาคอบเมื่อเขาเข้ามาข้างในก็เห็นเพื่อนที่นอนตายอยู่เขาก็รู้สึกเศร้าและแค้นมากด้านพระเอกและเลฟพวกเขามาที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งเพื่อจะมาซื้อวัตถุระเบิดต่างๆเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตระเบิดแต่ฉากมามาขอบเพื่อนของพ่อค้าคนกลางเขาก็ตามสืบว่าใครเป็นคนที่ฆ่าเพื่อนเขาจะต้องแก้แค้นมันแต่พอสืบไปสืบมาเนี่ยเขาก็ดันเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกเป็นคนลงมือตัดฉากมาที่แก๊งพระเอกที่กำลังเตรียมตัวจะไปปล้นทองที่บ้านของสตีฟคืนนี้ครับหลังจากที่สตีฟออกจากบ้านเนี่ยเพื่อจะไปดินเนอร์กับสเตลล่าแก๊งพระเอกก็ได้ปฏิบัติตามแผนแต่แล้วก็ต้องยกเลิกไปเพราะว่าข้างบ้านของสตีฟดันมาจัดงานเลี้ยงและถ้าพวกเขาปล้นทองคืนนี้มันก็จะเสี่ยงที่คนในงานเลี้ยงจะเห็นพวกเขามากเกินไปพระเอกจึงโทรหาสเตลล่าว่าเราต้องล้มเลิกแผนการคืนนี้ก่อนเพราะดันมีงานเลี้ยงข้างบ้านสตีฟแต่ทว่าสเตลล่าเนี่ยก็ต้องไปดินเนอร์กับสตีฟอยู่ดีเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยและระหว่างที่ทั้งสองคุยกันสเตลล่าเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาคำหนึ่งซึ่งก็เป็นคำพูดที่จอห์นเคยพูดไว้ทำให้สตีฟรู้ทันทีว่าสเตลล่าเนี่ยคือลูกสาวของจอห์นครับสตีฟก็เอ่ยขึ้นว่าคุณทำงานให้ใครและใครอยู่เบื้องหลังสเตลล่าก็เริ่มเลิ่กลั่กทว่าไม่นานแก๊งพระเอกเนี่ยก็ออกมาช่วยสเตลล่าซึ่งนั่นก็ทำให้สตีฟมันช็อกเพราะมันคิดว่าพวกพระเอกเนี่ยตายไปหมดแล้วหลังจากนั้นสตีฟและพระเอกก็ได้นั่งคุยกันสองคนพักใหญ่ครับสตีฟมันก็ร่ายยาวพูดยั่วยุอีกฝ่ายพระเอกมันไส้เลยซัดไปหนึ่งหมัดเต็มๆซึ่งในตอนนี้ สตีฟมันก็น่าจะรู้ตัวว่าพระเอกจะมาปล้นบ้านมันแน่ๆ สเตลล่าที่กำลังนั่งร้องไห้เพราะว่าไอ้สตีฟพูดแทงใจดำเธอว่ามันฆ่าพ่อเธอด้วยน้ำมือมันเอง พระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็เข้าไปปลอบเธออยู่นาน เช้าวันรุ่งขึ้นแก๊งพระเอกที่กำลังจะวางแผนกันไลน์ที่ดักฟังเสียงจากโทรศัพท์บอกว่าสตีฟมันจะขนทองหนีไลน์อธิบายว่าพวกมันจะเอาเฮลิคอปเตอร์มาตอน 4 โมงและยังมีรถหุ้มเกราะเพื่อจะหนีไปเม็กซิโกนี่จึงเป็นโอกาสสุดท้ายที่แก๊งพระเอกเนี่ยจะปล้นทองมาจากสตีฟและแผนการในครั้งนี้พวกเขาจะลงมือระหว่างที่มันกำลังขนทองหนีโดยจะให้ไลน์เป็นคนควบคุมไฟจราจรเพื่อบังคับให้รถที่ขนทองไปยังจุดหมายที่เตรียมการเอาไว้และในตอนนี้เลฟกำลังติดตั้งระเบิดในอุโมงค์รถไฟใต้ดินซึ่งเป็นจุดหมายในการปล้นทองพระเอกที่รู้สึกว่าการปล้นครั้งนี้ดูเหมือนคนจะไม่พอเขาจึงโทรไปหาเวนช์ช่างซ่อมรถเพื่อให้มาช่วยอีกคนเวนเนี่ยก็ตอบตกลงทันทีและเมื่อแต่ละคนได้รู้หน้าที่ของตนแล้วพวกเขาก็เตรียมพร้อมและก็แยกย้ายกันทำภารกิจทันทีแต่ทว่าสตีฟมันก็เช่ารถหุ้มเกราะมาตั้ง3คันและบริการอีกมากมายเพื่อมาคุ้มกันทองอย่างแน่นหนาส่วนตัวสตีฟก็ขับเฮลิคอปเตอร์ตามอยู่ด้านบนพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ทึ่งเล็กน้อยงานนี้ยากกว่าที่คิดซะแล้วซึ่งปัญหาที่เกิดก็คือพวกเขาไม่รู้ว่าทองเนี่ยอยู่รถหุ้มเกราะคันไหนแต่ก็ไม่เกินความสามารถของนักปล้นอัจฉริยะพระเอกก็ให้ไลน์เช็คจากกล้องดูว่ารถคันไหนยางแบนที่สุดคันนั้นแหละที่บรรจุทองและก็พบว่ามันคือรถหมายเลข128เมื่อได้รถเป้าหมายไลน์ก็เริ่มแฮกทันทีโดยกำหนดไฟจราจรเพื่อบังคับรถเป้าหมาย128ไปยังจุดหมายและเส้นทางที่กำหนดไว้ซึ่งบริเวณนั้นก็คือจุดที่เลฟได้ติดตั้งระเบิดไว้ที่อุโมงค์รถไฟใต้ดินนั่นเองหลังจากรถเป้าหมายติดกับดักไลน์เนี่ยก็แจ้งพระเอกมีเวลา90วิให้ขับรถทั้ง3คันลงไปในอุโมงค์ใต้ดินก่อนที่รถไฟจะมาถึงไลน์เนี่ยก็ทำการปิดระบบรถไฟไว้เพื่อจะไม่ให้รถไฟขับผ่านมาระหว่างปล้นทองส่วนรถเป้าหมายเรนจ์ก็ได้ทำการดักรออยู่เมื่อรถมาถึงทุกอย่างพร้อมเลฟก็ทำการระเบิดทันทีจนรถหุ้มเกราะเนี่ยตกลงมายังชั้นใต้ดินจากนั้นเวนช์ก็ได้ปล่อยแผ่นเหล็กขนาดใหญ่เพื่อปิดหลุมที่ระเบิดนั้นสตีฟเห็นก็โกรธมากๆพวกพระเอกก็ทำการงัดรถแต่พอสเตลล่าได้เห็นตู้เซฟมันดันเป็นคนละรุ่นกับที่เธอซ้อมมาสเตลล่าดูตกใจเธอบอกว่าน่าจะเป็นระบบล็อกแบบแก้วถ้าเกิดเจาะไม่ดีแก้วข้างในนั้นก็จะล็อกทั้งหมดซึ่งเธอเปิดตู้เซฟนั้นไม่ได้ซึ่งเวลาก็มีจำกัดพระเอกที่เป็นผู้นำทีมจึงพยายามบอกเธอว่าเธอทำได้แน่สเตลล่าพยายามทำสมาธิสุดท้ายเธอก็สามารถคำนวณและเปิดตู้เซฟได้สำเร็จซึ่งในนั้นก็มีทองอยู่เต็มตู้ครับพวกพระเอกเห็นก็ดีใจกันมากแต่ทว่ามีทองบางส่วนที่สตีฟได้นำไปขายแล้วพระเอกให้ลายคำนวณที่เหลือซึ่งคำตอบก็คือ27ล้านเหรียญจากเดิม35ซึ่งก็มหาศาลอยู่ดีทุกคนได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีแบบสุดๆหลังจากที่ขนทองขึ้นรถเสร็จพวกเขาเนี่ยก็รีบหนีออกมาทันทีระหว่างที่หนีนั้นกาสตีฟก็ตามพวกเขามาแล้วเมื่อออกมาจากอุโมงค์ใต้ดินสตีฟมันก็มาดักรออยู่ปากอุโมงค์มันได้ขับคอปเตอร์ตามแก๊งพระเอกไป หลายที่ควบคุมไฟจราจร จึงเปลี่ยนเป็นไฟเขียวทั้งหมดเพื่อง่ายต่อการขับขี่ พระเอกได้แยกจากเพื่อน เพื่อล่อสตีฟตามมา ซึ่งก็ถือว่าได้ผล พระเอกขับไปยังตึก สตีฟขับคอปเตอร์มาขวางไว้ แต่ด้วยความอัจฉริยะ พระเอกก็พุ่งหนีออกมาได้ ชนิดที่เฉียดฉิวสุดๆ จากนั้นสตีฟที่เห็นพระเอกหนีไปได้ มันก็ลงจากคอปเตอร์ และปล้นรถคนแถวนั้นก่อนจะขับตามไปทันที มันตามมาจนถึงโกดังซ่อมรถของเวนช์และก็มีเพียงเวนช์คนเดียวที่ยืนอยู่ สตีฟก็ถามและยัดเงินไป 500 เหรียญเพื่อให้เขาเปิดประตูโกดังที่คาดว่ารถพระเอกอยู่ในนั้น ซึ่งเวนช์ก็ตกลง เขาเปิดประตูให้ แต่แล้วสตีฟก็เจอเซอร์ไพรส์แก๊งพระเอกปรากฏตัวออกมา สตีฟเห็นก็เดือดจัด มันชักปืนขึ้นมาขู่และให้พระเอกเนี่ยคืนทองมาซะ สตีฟจะยิงพระเอก แต่แล้วก็ถูกจ่อปืนจากด้านหลัง และนั่นก็เป็นพวกมาขอบนั่นเองครับ สตีฟวางปืนทันที เพราะว่าก่อนหน้านี้สตีฟมันไปฆ่าเพื่อนรักของมาขอบ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้โทรไปเคลียร์และบอกว่าสตีฟเป็นคนลงมือ สเตลล่าซัดหน้าสตีฟไปหนึ่งที จากนั้นมาขอบเนี่ยก็พาสตีฟไปจัดการต่อ ส่วนแก๊งพระเอกนั้นก็ได้ทองคืนกลับมา แม้ว่าจะไม่ทั้งหมด แต่ก็มหาศาลมากแล้ว ตัดฉากมาพวกพระเอกเนี่ยก็ฉลองกันกับความสำเร็จครั้งนี้ ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายเพื่อไปใช้ชีวิตตามความฝัน ร็อบหนุ่มจอมซิ่ง เขาก็ได้ซื้อรถและขับล้อมเมือง จนโดนตำรวจรวบ ด้านเลฟเขาก็ซื้อบ้านในฝันที่สเปน ซึ่งมีห้องสำหรับเก็บรองเท้า ไลน์เขาได้เป็นนายแบบแมกกาซีน และก็ซื้อสุดยอดวิทยุพร้อมลำโพงยักษ์ที่สามารถเป่าเสื้อผู้หญิงกระจุยได้ ส่วนพระเอกและสเตลล่าทั้งสองเนี่ยก็ตกลงเป็นแฟนกัน และก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และหนังเรื่องนี้ก็จบลงอย่างสวยงามครับ และนี่คือ The Italian Job ปล้นซ้อนปล้นพลิกถนนล่า ซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ และ Rotten ฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยได้ไปที่ 72%ฝั่งคนดู 80%ครับ คะแนนถือว่าดีเลยครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ครับ ซึ่งมีชมเต็มเรื่องทาง Apple TV และถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ